ตอนนี้เฮายังเหลือ
อันเดียว
ซองสุดท้ายพี่น้อง ตอนนี้เฮาบ่รู้จักห้องการพี่น้องพวกเฮาเมื่อยแฮงอีหลีบ่อีหลีเบิ่งหัวหาหัวยองอะเบิ่งจะหัวยองเบิ่งบ่ ตอนนี้เฮาฮอดโรงเรียนมจเนาะมหาวิทยาลัยมจเนาะนี่แหละคนหลายแฮงอีหลี บรรยากาศตามห้องหมอ เฮาสิเข้าไปส่งอยู่ห้องหมอเด้อบัดนี้ห้องการ มีแต่โดนแต่ว่าหากันดิโอ้ สบายดีหัวหน้าเอเทนมะสบายดีสบาย ฝึกงานอยู่นี่บ่ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีกันอีกครั้งมื้อนี้เฮาสิไปส่งช่อง ระหว่างที่เฮามาตะกินข้าวเปียกอะไรจักช่องแม่
15 ซอ15 ห้องการ
15 ห้อง 10 15ห้องการซึ่งว่าโอ้โต เฮาสิไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้ประมาณเดี๋ยวนี้จักโมงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้ประมาณ
จัง
9 โมง 20 นาที
ประมาณ11โมงพุ่นแหละ11 12โมงเนาะเฮาสิไปโรงเรียนเทคนิคบ่ห้องการหยังโอ้โต
จะหน่อยมอจอวันเก็ต
16 ห้องการหลายเนาะ เฮาสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศแถวนั้นแหละไปโอ้ตาย คือตอนนั่นแหละ แต่ว่าต่างเก่าบัดนี้หลายกว่าเก่าอีกไกลกว่าเก่า
ไปกันเลย
ว่าแล้วนะต้องได้รับเคราะห์ใหญ่ เฮาจะเข้าโรงเรียนเทคนิคใกล้ๆห้องการเฮานี่ก่อนเนาะนี่คือโรงเรียนเทคนิค อันนี้คือห้องการเฮาเอง ว้า นี่เนาะโรงเรียนนี่คือโรงเรียนเทคนิคเด้อนี่ เทคนิคใน คือฮอดแล้วบ่วะ หายไปแล้ว นี่แหละอ้าวบ่แม่นทางเข้าได้ไหมพี่ นี่ๆๆ เอาสิถ่ายเบิ่งทางเข้าเด้อ นี่
โอ้ ข่อยเจ้าเขาไปอยู่ของการสันหนึ่งโลดนะ
นี่โรงเรียนเทคนิควิชาชีพ
แม่นอยู่สภาปกครองแขวงแล้วก็อยู่ปากเซ
โอ้โห ผู้สาวผู้สาว นี่โรงเรียนเทคนิค
ส่งอยู่ไสบัดนี้
อยู่นี่ถามเขานี่
ฮะ
ป๊าพี่น้อง
นี่เด้อาคารบริหาร
นี่บรรยากาศเห็นบ่ เออบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเด้โรงเรียนหลังนี้คือเงียบแท้
เขาเงียบ
บ่ว่า
ไปนะฝ่าวนะ
ไปทางใดบัดนี้
อันนี้อาคารบริหาร
นี่เนาะอาคารบริหารเราต้องจ่ายเอาให้อยู่นี้ เข้าห้องการตะปิดก็เข้าผิดเรียบร้อยแล้วเนาะ เข้าห้องการผิด นี่น่ะอะไรเข้าบ่อนผิด ไปส่งอยู่หลักเก้าบนเทคนิค
แต่แล้ว
แต่ว่า เฮาเข้ามาโรงหมอตอนนี้ อยู่ไสนี่
ไป
ในนี่บ่
จอดแป๊บนึงบ่เป็นหยังดอกนะ
เออไปก็ลูกสิถ่าอยู่นี่ห้ามผ่านห้ามรถทุกชนิด
จักสิไปส่งอยู่หม้องใดมันบ่แม่นห้องการแนว
จอดอยู่นี่ได้บ่ส่งเอกสารแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวไปจอดเบื้องนั้นก่อน
เออ นี่แหละโรงหมอนี่ โรงหมอเนาะจำปาสักฮอสปิตอล คือเป็นสถานที่โรงหมอเด้อ เลือกช่องวันนี้มาถึกแล้วกี้นี้เขาบอกให้ไปส่งอยู่หลักเก้าเนาะเทคนิคตัวหนึ่ง นี่แหละคนหลายแห่งอีหลี บรรยากาศตามโรงหมอ เราสิเข้าไปส่งอยู่โรงหมอเด้อให้เบิ่งบรรยากาศทางนอกย่าง ขึ้นชั้นเทิงเนาะนี่ เห็นบ่ เต็มเลย <laughs> ช่องแรกผ่านไป ช่องสองตามมาพี่น้อง โรงหมออะไรนี่เนาะเจอกันห้องการใหม่ ตอนนี้เรามา ตัวที่สอง ผู้สาว เรามาองค์การกาแดงแล้วองค์การกาแดงแขวงจำปาสักนะ นี่แหละบรรยากาศอยู่นี่ต่อไปบ่ฮู้เฮาสิไปตัวใดก่อน ก็ใกล้ๆกันนี่แหละจุๆกันนี่นะระหว่างห้องการเฮาขี่ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวานี่แหละ พี่น้องเอ้ยเจอกัน ทางหน้าอีก นี่แหละพี่น้องเจอกัน หอดโรงงานแล้ว อันนี้คือของการโรงงาน ตอนนี้เรามาหากะ3ห้องการเนาะเมื่อยแล้วยังบ่ทันได้เนาะมันใกล้ๆแดดๆแหน่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันนั่นแหละ เจอกันอยู่ บ่ฮู้ว่าอยู่ไสแหน่ สิไปทั่วเบิดนะ ตัวนี้ก่อน แผนกแถลงข่าว และวัฒนธรรม
ก็เข้า
ไปเนาะ ไปเข้าไปตัวที่เท่าใดแล้ววะ
ที่
ที่สี่ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศเด้อ ไผที่บ่เคยเห็นไผอยู่ต่างแดนต่างประเทศ ถ่ายให้เบิ่งละ ຕອນນີ້ເຮົາມາຮອດໂຮງຮຽນເຕັກນິກໂຕນີ້ແຫຼະເນາະ ໂຮງຮຽນເຕັກນິກຫຼັກ 9 ເນາະ ໂຕນັ້ນກໍອັນດຽວກັນນັ້ນແຫຼະ ມີແຕ່ເຂົາແຍກບ່ອນນັ້ນເຮັດອາຫານນັ້ນນະ ທາງນີ້ແປງເຄື່ອງຈັກອີຫຍັງໄຟຟ້າອີຫຍັງນີ້ບໍ່ຈັກ ເຮົາບໍ່ຮູ້ເນາະ. ນີ້ວິທະຍາໄລເຕັກນິກແຂວງຈຳປາສັກ ປະລົດໄວ້ນີ້ໄປໄດ້ວະ ຍ່າງເລາະຫຼິ້ນໄປເດ້ນີ້. ອັນນີ້ໂຮງຮຽນເຕັກນິກ ໂອ້ ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ແຕ່ເຮົາເຂົ້າໄປບໍ່ເຖິງດອກ. ອັນນີ້ໂຮງຮຽນເຕັກນິກເດ້ ມັນກໍໃຫຍ່ຢູ່ເດ້ ບັນຍາກາດກໍດີດີ ຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍນະ. ນ້ອງເມອອກມາແລ້ວບໍ່ຈັກ. ໂອ້ ບັນຍາກາດເຂົາຈະກັບບ້ານຕິປະ ມີເດັກຄອບຍາມນັ້ນ ລະຫັດຊື່ສະຖານທີ່. ຕອນນີ້ເຮົາຮອດໂຮງຮຽນ ມຈ ເນາະ ມະຫາວິທະຍາໄລ ມຈ ເນາະ ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງ
มหาวิทยาลัยมจ
ແມ່ນບໍ່?
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ເອີ ມຈ ກໍຈຳປາສັກແຫຼະ
เออ
ຢູ່ໃສວະ?
ถามว่าโต
ໂອ້ ໂຮງຮຽນນີ້ ໂອ້ ຄັກໆໆ ແບບທຳມະຊາດຫຼາຍ ໃຫຍ່ແຮງອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ເອົາອີ ໂອ້ ຄັກໆໆ ມຈ ມຈ ເດີນີ້ເດີ. ທາງອັນຍາວໄປໃສຫະ? ຕົວແດງນີ້ທາງນີ້ບໍ່? ເອີ ທາງໃດແມ່? ຊື່ເລີຍ ກໍຄັກແຮງອີ່ຫຼີໂຮງຮຽນ ມຈ ເນາະ. ນີ້ແຫຼະໂຮງຮຽນ ມຈ ມີທັງໜອງກອກໜອງປາ. ຕອນນີ້ເຮົາຮອດມະຫາວິທະຍາໄລ ມຈ ໂອ້ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຄດໃຫຍ່ເລີຍ. ເຮົາຍັງບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາຈັກເທື່ອເລີຍ. ຕຶກກໍຫ່າງກັນອີ່ຫຼີ ສົມມະຫາເນາະ. ເຮົາຊິຖ່າຍເບິ່ງບັນຍາກາດຈັກໜ່ອຍ ເຮົາເຂົ້າໄປສົ່ງຊອງກ່ອນ. ສັງເກດເຫັນໄດ້ວ່າຕຶກຫ່າງກັນອີ່ຫຼີ ໃຫຍ່ແຮງອີ່ຫຼີນະ ໂຄດໃຫຍ່ເລີຍ ສົມມະຫາເນາະ. ນີ້ ມະຫາວິທະຍາໄລ ມຈ ໃຫຍ່ແຮງອີ່ຫຼີພຸ້ນ ເລາະໄປກໍບໍ່ທົ່ວດອກພຸ້ນ ແບບມັນຫ່າງໆກັນນະ. ນ້ອງເມອອກມາເລີຍນີ້ ເຮົາຊິໄປຕໍ່ໄກແຮງອີ່ຫຼີມາ. ໂອ້ ເມື່ອຍ. ຕອນນີ້ເຮົາເຂົ້າມາທີ່ໂຮງຮຽນ ມ.ປາຍ ໂພນສະຫວັນ ພອນສະຫວັນ. ບັນຍາກາດເຂົາກຳລັງຮຽນ. ໂອ້ໂຕ ບັນຍາກາດໂຄດດີເລີຍ. ຍັງຈັກອັນນີ້ ອັນນີ້ ກູຊິໄດ້ປິດຄລິບແລ້ວ ໄດ້ເບື່ອຍແລ້ວໄດ້ນີ້ນະ.
พ่อแบบ
ຍັງອີກຈັກອັນນະ?
ຍັງອີກປະມານ
10 ຊອງ. ນີ້ແຫຼະ ທາງເຂົ້າມາ ມັນກໍຢູ່ໂຊນໂຮງຮຽນ ຕົວນີ້ມັນຢູ່ແຈນະ. ໂອ້ ຕອນນີ້ເຮົາຮອດຫ້ອງການອີຫຍັງອັນນີ້ ໄປສະນີ ຮອດຫ້ອງການໄປສະນີເນາະ ມັນຫຼາຍແຮງອີ່ຫຼີ ແຕ່ເຮົາຊິເລັ່ງໄປສົ່ງໃຫ້ມັນວິດໄວໆເນາະ ເຮົາຢາກເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວໄວໆ. ຕອນນີ້ອີເມກຳລັງເອົາເຂົ້າໄປເນາະ. ນີ້ແຫຼະຫ້ອງການໄປສະນີ ແດດແຮງອີ່ຫຼີ ເຮົາຊິຟ້າວແລ້ວ ເຮັດວຽກໃຫ້ມັນແລ້ວເນາະ. ເຮົາຊິ ຈັກໜ່ອຍເຮົາຊິຢຸດຖ່າຍຄລິບເນາະ ເຮົາຊິປິດຄລິບໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງຕອນຫ້ອງການສຸດທ້າຍ. ເມື່ອຍ ເຮົາຊິເລັ່ງໃຫ້ມັນແລ້ວໄວໆ ມັນຍັງ 10 ກວ່າຊອງ 11. ຕອນນີ້ເຮົາມາຮອດຫ້ອງການອັນນີ້ແລ້ວເນາະ ອົງກອນໄອຍະການ ອົງກອນໄອຍະການ ອົງການໄອຍາກອນປະຊາຊົນແຂວງຈຳປາສັກ. ໂອ້ ນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍໃຫຍ່ເຕີບ. ນ້ອງເມຍັງເຂົ້າໄປສົ່ງເນາະ ເມື່ອຍແຮງ ເມື່ອຍບໍ່ໄຫວແຮງ. ນີ້ແຫຼະບັນຍາກາດທີ່ນີ້ ມັນກໍຕິດກັນນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນໄຟແດງກັນ. ນີ້ແຫຼະປະເທດລາວຕອນນີ້ຄຶກຄື້ນນະ ແບບວ່າມັນແບບບໍ່ໄດ້ງຽບຫັ້ນນະ ມັນບໍ່ມີໂຄວິດເດ້. ມີກໍມີໜ້ອຍບໍ່ຈັກ ມັນບໍ່ມີເລີຍບໍ່ຈັກ ຄວບຄຸມໄດ້. ນາງເມມາແລ້ວເນາະ ໄປເອົາມັນກ່ອນ. ນີ້ແຫຼະ ຕອນນີ້ເພິ່ນຢູ່ໃກ້ກັນ. ພະແນກຫຍັງນີ້? ໂອ້ ມັນກໍຄືແບບນີ້ເລີຍ. ເມື່ອຍອີ່ຫຼີ ນີ້ແຫຼະ ວຽກຫຍັງກໍເມື່ອຍຄືກັນ ຖ້າຢາກສະບາຍກໍຕາຍ ເຂົາບອກ. ກິນບໍ່ສົ້ມບໍ່? ກິນບໍ່ສົ້ມ? ຊິຊື້ສົ້ມເນາະ. ໂອ້ ຊື້ສົ້ມ ເອົາໝາກມ່ວງບໍ່ແມ່? ຊື້ໝາກມ່ວງກ່ອນ. ນີ້ແຫຼະບັນຍາກາດຂ້າງໃນ. ເຮົາຊິຊື້ໝາກມ່ວງກ່ອນເດີ. ຕອນນີ້ຍັງເຫຼືອ
ແມ່ມຶງໄຂ່ດູດ ແມ່ມຶງໄຂ່
ໄຂ່ອີ່ຫຼີນີ້ເລີຍ.
ໄຂ່ອີ່ຫຼີ
ຍັງເຫຼືອຫ້າຫ້ອງການ.
ຫ້ອງການໃດ?
ຈັກຢູ່ໃສແດ່ ໄປເລາະມົ້ວເລີຍນີ້.
ຢູ່ໃສ?
ຫ້ອງການບໍລິການ
ບໍລິການ
ເອີ ຫ້ອງການບໍລິການ
ມີ
ແວະຊື້
ຫ້ອງການຄຸ້ມຄອງ ແລະ ບໍລິການສາທາລະນະນະຄອນ.
บ่เคยเห็นผ่านตา
จับเอาแคนตะลุ
อย่าเพิ่งที่แหลกเจาะมัน
ขอบใจ เอา
บ่ได้ยินถ้าบ่ได้ยินเดี๋ยว
หาก็ได้ยินบ่ของการ
ถ้าบ่ได้ยิน
มีแต่โดนแต่ว่าหาก็ได้โอ้ สบายดีหัวหน้าเอเทนมะสบายดีสบาย ฝึกงานอยู่นี่บ่ ฝึกงานอยู่นี่ เจ้าเฮ็ดหยังแน่แต่ละมื้อ
มึงเลยช่องเอกใช้ต้องขาย
อ้าวใช่นะซื้อรถใหม่บ่ อ้าว คือเอายางไปทางไหนเห็นคือรถเองนี่แหละ
มีอะไรนะ
จะคนเขาลงเลยนี่ ลายแล้วเขา เอเทนชื่อ เอเทน
ม่วงนี่สีแดงม่วงอะไรบ่ม่วงนี่
แหลกเอามาม่วงเอาไปก็ได้พอเด้อ ขอบใจ นี่แหละโครงการ ตอนนี้เฮายังเหลือ
อันนี้
เหลือช่องชุดถ่ายพี่น้องเบิ้งแม่ของการยังนี่ออกมา เฮาบ่ฮู้ของการเด้อพี่น้องเด้อนี่นะ บ่ฮู้ว่าของการนี่ยังนี่ชุดถ่ายนี่ค่าแล้ว ค่าครับค่าแน่เลยนี่ เด้อ ของการคุ้มครองและบริการสาธารณะ สาธารณะแปลว่า บริการนี่แปลว่าบริการนั่นให้ทุกๆคนแบบสาธารณะ ตอนนี้ครับผู้จ้างองค์การพี่น้องพวกเอาเมื่อยแห้งอีหลีบ่อีหลีเบิ่งหัวหาหัวยองอะเบิ่ง จะหัวยองเบิ่ง มื้อแรงนางเมไข่นางเมว่าเมื่อยแห้งอีหลีเด้โอ้โหจะไปทางใดเดี๋ยวนี้ ยังช่องสุดท้ายอีหลีเดี๋ยวนี้ ถามพนักงานแล้วถามพนักงานก็ว่าทางหลังแต่หาบ่เห็น เมื่อยแห้งอีหลีพี่น้องโอ้บ่ไหว หมดกัน ยังอันนี้สุดท้ายวันนี้เนาะ โอ้ยนี่แหละอยู่แถวนี้เฮาอยู่แถวอันใจกลางเมืองเลยนี่เห็นบ่ ใช่ไหม ทางหน้าผม โอ้นี่แหละอันนี้อยู่ในเมืองเลยแหละนี่
ตัวเมืองปักเส
เอาเจอกัน ห้องการสุดท้ายว่าสิไปเบิ่งสิไปปิดคลิปอยู่พุ่นเลย
การมัน
สุดท้าย ห้องการสุดท้ายเฮาเสี่ยง ใส่คำว่าเสี่ยงนี่เนาะ เด้องค์การพัฒนาและบริหารตัวเมืองอพบตแปลว่า
การปกครอง
นี่แหละเฮาหาจนเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย หาจนชิบหอบแล้วเนี่ย เบิ่งกูจะเข้าไปถามมั้ย
ไป
เอ้า
ถาม
หากู
โอเค สຽง
อากอยอยู่นี่อลีนี่นะเฮาเลาะในนี่จะ4-5หอบแหละเฮาว่าแล้วนะมันต้องนี่แหละบ่อนที่เฮาบ่สงสัย เขาบอกอยู่อพบตอยู่นี้ อำเภอเบตง <laughs> บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นเนาะทุกคนมาฮอดกันนี่พวกเฮาก็สิลาแล้วเฮาหิวข้าวแล้วตอนแรกเฮาสิบ่ไปการเฮาสิเมื่อยแฮงเลยโคตรเบื่อเลยนะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านี่แหละ
ไปนอน จนกูจะขายยอด
นี่แหละ โอ้ยอยู่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย สามหนุ่มนี่ โอเค ถ่ายแล้ว
ได้หรือบ่